สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับน้องอันอีกแล้วนะคะน้องอันก็อยู่ที่งานมอเตอร์โชว์ครั้ง 43 นะคะซึ่งวันนี้นะคะก็จะพานะคะในส่วนของชาวชาญยนต์ทุกท่านนะคะ มาชมในส่วนของรถรุ่นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะรถที่ใครหลายคนตามหานะคะ แต่ขอแจ้งก่อนนะคะว่างานมอเตอร์โชว์นะคะเริ่มตั้งแต่ 23 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 3 เมษายนนะคะ แต่บอกเลยนะคะว่าไม่ต้องมากันแล้วนะคะ เพราะว่าน้องอันมาให้แล้วนะคะ เป็นตัวแทนของทุกท่านนะคะ พามาชมนะคะ อ่ะใครนะคะที่ตามหานะคะในส่วนของรถ รุ่นที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่ว่าจะเป็น ADV 350 นะคะ คลิก 160 นะคะ และอย่างรถรุ่นที่แบบว่าหาชมได้เฉพาะในส่วนของขับเฮาส์ก็มีนะคะ อย่างเจ้า Honda Dax นะคะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้น้องอันจะพาไปชมแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย
ทางที่ทั้งสนุกและท้าทาย ออกไปพบกับความท้าทายครั้งใหม่ กับที่สุดของ SUV Bike ระดับพรีเมียม นี่คือรถพรีเมียม SUV แห่งวงการฟุตบอลไทย All New Click 160 และนี่คือรถสปอร์ต AT รุ่นใหม่
และตัวที่อยู่ข้างๆน้องอันนี้นะคะ นั่นก็คือเจ้า ADV 350 นะคะ ในส่วนของตัว Road Sync Type นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะเป็นคันสีแดงนะคะแต่ว่านะคะในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของอย่างตัว standard เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นชิลกำบังลมหน้านะคะ ที่ปรับได้ถึง 4 ระดับนะคะโช้คทับแทงคู่หรือว่าในส่วนของหัวกลับ upside down ที่อยู่ด้านหน้าก็มีเช่นเดียวกันนะคะ เพิ่มมาในส่วนของตัว Honda Smartphone นะคะ Voice Control System นั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะการควบคุมจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการควบคุมของเขากันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ขออนุญาตเปิดก่อนนะคะ ตั้งนะคะเซตหน้าจอนะคะ เรากดปุ่มฟังก์ชันนะคะ กดแช่ไว้นะคะ นี่แล้วเขาก็จะกระพริบนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่สามารถตั้งได้นะคะ นั่นก็คือนะคะ เวลานะคะจะเป็นแบบ 24 ชั่วโมงนะคะ หรือ 12 ชั่วโมงก็ได้นะคะนี้เลยเป็นการตั้งเวลานะคะ ในส่วนของการ เซตหน้าจอนะคะ เวลาตอนนี้นะคะสามารถตั้งได้นะคะ ถัดมานะคะ นี่เป็นการปรับระดับแสงของหน้าจอนะคะ เวลาที่แบบว่าเราอยากดูสมมติว่าบางทีนะคะ เราขับรถไปแสงอาจจะเยอะนะคะ เราก็สามารถปรับให้เรามองเห็นหน้าจอได้อย่างชัดเจนนะคะ ส่วนถัดมานะคะ หลาย ๆ ท่านคงสงสัยข้อนี้แหละน้องอันว่านะคะ เป็นการเปิดนะคะในส่วนของระบบ Road Sync นะคะ หรือว่า Honda Smartphone Voice Control System นะคะ เราก็กดลงนะคะ กดลงครั้งหนึ่งนะคะ ให้ขึ้น yes นะคะ และก็กดไปทางขวานะคะ นี่มันก็จะขึ้นนะคะ ในส่วนของปุ่มบลูทูธขึ้นมานะคะ สามารถเชื่อมได้นะคะ ตั้งแต่ Android 7.0 ขึ้นไปบลูทูธ 4.2 ขึ้นไปนะคะ และคันที่อยู่ข้างๆน้องอันนะคะ นั่นก็คือเจ้า ADV 350 นะคะ ในส่วนของ Type Standard นั่นเองนะคะ หลายๆท่านนะคะถามมาว่าในส่วนของ Type Standard และ Road Sync Type นะคะ ต่างกันยังไงนะคะ Honda Smartphone นะคะ Voice Control System จะมีมาให้แค่ในส่วนของตัว Road Sync Type นะคะ ซึ่งในตัว Standard Type จะไม่มีนะคะ และนะคะในส่วนของสีนะคะเขาก็เปิดตัวมาพร้อมกันทั้ง 3 สีทั้ง 2 รุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาที่อยู่ข้างน้องอันนะคะ สีแดงแล้วก็สีดำนั่นเองนะคะ และนี่เป็นอีกหนึ่ง type นะของ ADV 350 นะคะ นั่นก็คือเจ้า Honda ADV 350 Urban Racer Edition นั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะตัวนี้นะคะ น้องอันอาจจะเคยนะคะ พูดถึงในส่วนของตัวนี้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราพามาชมใกล้ๆกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่เขาให้มานะคะ นั่นก็คือในส่วนของที่วางเท้านะคะ ที่เป็นในส่วนของตัวแต่งนะคะ ที่แตกต่างจากตัว standard นั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ นั่นก็คือในส่วนของลายกราฟิกนะคะ ที่เป็นลายกราฟิกที่แบบว่าออกมาจาก กราฟิกจากซีคราฟนะคะ ซึ่งนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยู่ข้างๆลายกราฟิกเขาก็คือ โยชิมุระนะคะ ถามว่าโยชิมุระคืออะไรนะคะ นักแต่งในตำนานอาจจะรู้กันนะคะ ว่าเป็นในส่วนของท่อนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยเราพูดถึงกันไม่ได้เลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีก type หนึ่งของ ADV นะคะ นั่นก็คือในส่วนของ Touring Master Edition นะคะ ซึ่งนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวรถซิงนะคะที่นำมาแต่งซึ่งของแต่งมีทั้งหมด 12 รายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะกำบังลมหน้านะคะ สีควันบุหรี่นะคะ สี smoke นั่นเองนะคะ แล้วก็ชุดการ์ดไฟหน้าสีดำนะคะ แล้วก็ให้มาในส่วนของแผ่นวางเท้าชุด ที่วางเท้าสีดำนะคะ แล้วก็มีแผ่นวางเท้าสีเงินนะคะ เดี๋ยวให้แอดมินเราถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าส่วนนี้มี 2 ชิ้นนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะเป็นปั๊มเบรกหน้านะคะ สีเงินนะคะ แล้วก็ในส่วนของการ์ดนะคะครอบเครื่องนะคะ แล้วก็ให้มาในส่วนของการวัดระดับน้ำมันนะคะ สีเงินนะคะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นในส่วนของแผ่นรองขาตั้งนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ เป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่านำมา ปิดที่เติมน้ำมันนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะเป็นสติกเกอร์นะคะ ชิ้นนะคะ ชิ้นครอบเครื่องกลางนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะเป็นชุดเบรกท้ายเบาะสีดำนะคะ กระเป๋าเบาะบนพลาสติกนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถจุของได้มากถึง 42 ลิตรนั่นเองนะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกรุ่นนะคะที่หลายๆ คนตามหานะคะ นั่นก็คือเจ้า Honda Click 160 นะคะ ซึ่งนะคะเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์นะคะ ที่เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของคลิกเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งตัวก่อนเป็นคลิกในส่วนของคลิก 150 นะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าลักษณะภายนอกนะคะ ถูกเปลี่ยนแปลงไปเรียกได้ว่าแทบจะจำไม่ได้กันเลยทีเดียวนะคะอ่ะเรามาเริ่มนะคะในส่วนของ ว่าเขาเนี่ยนะคะเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP Plus นะคะ เพิ่มการขับขี่ที่นุ่มนวลมากขึ้นนะคะ ในส่วนของไฟหน้าและไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ให้มาในส่วนของไฟแบบ LED รอบคันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ ของเขาก็เป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบนะคะ แสดงข้อมูลฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างชัดเจนนะคะ U-Box ของเขานะคะ บอกเลยนะคะว่าจุของได้เยอะมากนะคะ จุได้มากถึง 18 ลิตรกันเดียวทีเดียวนะคะ ช่องนะคะที่ให้มาใหม่เลยนั่นก็คือ New USB Socket นะคะ ซึ่งเป็นในส่วนของให้มาในส่วนของ Type A นะคะ บอกเลยว่าในตัวก่อนไม่มีแต่ตัวนี้มีมาให้นะคะสำหรับใครที่เดินทางไกลนะคะ ต้องการชาร์จแบตนะคะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้นะคะ ไปชาร์จแบตได้เลยนะคะเขายังให้มาในส่วนของทั้ง2 type นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Type Standard และ ABS นั่นเองนะคะ ต่างกันยังไงนะคะ Standard กับ ABS ง่ายๆเลยค่ะ ระบบเบรกนะคะ ใครที่ แต่ว่าขับรถด้วยความเร็วนะคะ อาจจะต้องแบบว่าซื้อในส่วนของตัว ABS นะคะ เพื่อไปเพิ่มนะคะประสิทธิภาพในการเบรกนะคะ ป้องกันล้อล็อกท้ายสะบัดนั่นเองนะคะ แล้วก็ใครที่แบบว่าโอ้ขับรถนุ่มนวลอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเลือกในส่วนของตัว Type Standard ได้เลยนะคะ แล้วก็เขาให้มานะคะในส่วนของ ABS Type เนี่ยให้มาทั้งหมด 2 สีนะคะ นั่นก็คือสีดำนะคะ แล้วก็สีขาวดำนั่นเองนะคะ Type Standard นะคะ ให้มาทั้งหมด 3 สีนะคะ นั่นก็คือสีดำนะคะ สีขาวดำแล้วก็สีแดงดำนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะที่แตกต่างกันแบบว่าถามหานะคะมาดูกันนะคะ เป็นส่วนของโลโก้นะคะ ในส่วนของโลโก้นะคะ ตัวที่เป็น ABS เนี่ยนะคะ จะให้มาในส่วนของเป็นโลโก้สีทองค่ะปั๊มนูนนะคะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็เรียกได้เลยว่าขอบล้อเป็นสีทองนั่นเองนะคะ และอีกหนึ่งรุ่นนะคะของเจ้า Honda Click 160 นะคะ นั่นก็คือตัวแต่งนะคะ ซึ่งเขาให้ของแต่งมามากถึง 4 รายการนะคะ นั่นก็คือนะคะในส่วนของนะคะชิวหน้านะคะเป็นของ H2C นะคะ สีควัน smoke นะคะ แล้วก็ในส่วนของโลโก้ก็เป็นของ H2C เช่นเดียวกันนะคะ อยู่ตรงแถวครอบล้อนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะเป็นในส่วนของแผ่นรองเท้านะคะ ก็เป็นคอลเลคชันของ H2C เช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าของสาวกของ H2C ไม่ควรพลาดนะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นฝาครอบเครื่องนะคะ สีเงินนะคะของ H2C บอกเลยว่าแต่งมาแล้วนะคะทำให้ตัวรถดูโดดเด่นมากขึ้น ใครนะคะที่เห็นแล้วนะคะ สามารถมองแยกออกจากตัวธรรมดาได้ชัดเจนแน่นอนนะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่น่าจับตามองมากๆนะคะ ซึ่งนะคะเป็นรุ่นที่มีขายเฉพาะในส่วนของ คับเฮาส์นะคะ ซึ่งนะคะบอกเลยว่าอาจจะได้พบกันเร็วๆนี้นะคะ ที่ชาญยนต์นะคะ ซึ่งนะคะรุ่นนี้ก็คือนะคะ Dax นั่นเองนะคะ Honda Dax นะคะ ซึ่งนะคะน้องอันก็ไม่ได้ทราบในส่วนของรายละเอียดมากนะคะ เดี๋ยวให้แบบว่าตากล้องของเราพาชมรอบรถกันดีกว่านะคะ จะได้แบบว่าเห็นไปพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศภายในงานมอเตอร์โชว์นะคะครั้งที่ 43 นะคะ บอกเลยนะคะว่าใครนะคะที่ชื่นชอบนะคะ และอยากให้น้องอันนะคะพามาชมกิจกรรมดีๆอีกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ทางเราด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะน้องอันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพร้อมกับพี่พิตตี้คนสวยของเรานะคะบ๊ายบายค่ะ